สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะกับช่องแก้วพารวยค่ะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อ่ะ ลาว VIP ออกอะไร ได้แต่3นะทุกคนขออภัยหลายๆนะ ได้แต่3นะคะ ได้แต่3นะ เราไม่คิดว่า13กับ73มันจะตัวเดียวกันนะทุกคน นะคะ ทีนี้ จำไว้เลย1กับ7ตัวเดียวกัน มา สูตรที่1สูตรที่2ก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย ไป1 2 4อ่ะเอ้ยไป2 4 1 2นะคะ ก็คือ2 4 1นั่นแหละ วิ่งรูดไม่เหมือนกันแต่เจาะเหมือนกันนะคะลาว VIP มา สูตรแรกไปอะไรเอ่ย2 4นะคะ40 43 47นะคะ แล้วก็
พี่มีน้ำแข็งป่ะครับ
นี่นะคะ คือตัวเน้นของเรานะคะ ลาวสามัคคีกับลาว เอ้ยไม่ใช่ลาว VIP กับลาวสามัคคี V แล้วเขาชอบสลับกันทุกคนหนูดักไว้ให้ละ เนี่ยตัวรูปจะไม่เหมือนกันแต่ตัวเจาะเหมือนกันหมดเลยนะคะ
โมทนาบุญนะ ของพี่โรจน์ด้วยนะพี่โรจน์เขาอยู่นี่นะเอาใส่เลยใส่เลยโมทนาบุญ อันนี้ของพี่โรจน์เนาะ
เป็นไงลูกพี่ทำได้ไหม
ได้จะมันลืมซื้อไอ้ที่ปั่น ไอ้ที่ปั่น
ครับผมเนี่ยที่ผมจะเอากลับบ้าน
อ๋อ
บอก เอาเงินไปบูชาพระ จะทำฐานได้แล้วล่ะ
โอเคอ่ะเอา
ขอบคุณมากครับพี่
พี่โรดกับพี่
ไปทำฐานไว้ที่บ้านแล้ว
โอเคอยู่
ก็พาไปตั้งฐานผมทำไว้รอพระผมมากลับบ้านวันที่9
โอเคเดือนเนี้ย
ครับ
ไม่ไป12
เดือนเมษาครับผมกลับวันที่9
12
เนี่ยก็เนี่ยเงินบุญเนี่ยผมก็ไปเอาพระ ใส่รถเลื่อนกลับบ้าน
โอเค
แล้วก็ไปตั้งมาตรงเนี้ยนี่ผมไปทำฐานทำอะไรไว้รอหมดแล้ว
เข้าศรีบุรีป่ะ
พระศรีวลีมหาราช
โอเค
นะครับ
โอเค
เอาพระมาไปตั้งตรงนี้
ใหญ่ใช่เนาะ
ก็เดี๋ยวมีพระอาจารย์ที่บ้านพระดังๆพระครูบาอาจารย์แถวบ้าน
2 4
ผมนิมนต์หมดแล้วท่านจะมาปลุกเสกให้
โอเค ครับผมร่ำรวยร่ำรวยเนาะ ลืม
สมพรปากสมพรปากพี่
อ่ะ นี่นะคะ เน้นนะคะเน้น อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ลา VIP อะไรพี่ สบอ อ่ะ ชอบสูตรไหนไปสูตรนั้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ